ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับก่อนหน้านี้ก็ที่ไป เปลี่ยนโช้ครถไฟฟ้ามาของ dECO มานะครับคราวนี้ก็มาบรรทุกอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับการจะไปทำงานซ่อมตู้เย็น วันนี้จะไปซ่อมตู้เย็นนะครับดอนเมืองแล้วก็ ซอยนวลจันทร์เนาะ ตู้แช่ซ่อมตู้แช่ โอเคตอนนี้ก็บรรทุกประมาณนี้นะครับ หนักอยู่ ก็เดินทาง ก็จะมีนี่นะครับชุดแก๊สเชื่อมถังน้ำยา R3CA 3 กิโลนะครับตัวนี้ถังใกล้หมดแล้วนะครับแล้วก็แวคคัม แล้วเกจวัดน้ำยากล่องเกจน้ำยา แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องมือแล้วก็มีสแตนเนอร์ไดเออร์2ทางนะตัวนี้ กระเป๋าเครื่องมือหมวกกันน็อก นะครับน้ำหนักก็เยอะอยู่ ก็มีถังน้ำยาไปเผื่อถังใหม่นะครับ R3CA ถังใหม่แล้วก็ R22 เผื่อไล่ระบบตันนะครับก็เอาไปเผื่อๆนะครับมี3กิโลนี่ก็3กิโลเหมือนกัน รวมแล้วก็ประมาณนี้แหละที่ใช้บรรทุก ก็น้ำหนักก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ครับ ก็ที่ไปกลับโช้คมานะครับ ตัวนี้ จริงๆถ้า ตันเยอะก็จะมีพวก น้ำยา F11 แล้วก็ F9 F9000 หรือ F900 นะฮะ ตัวหนึ่งถังใหญ่ๆเดี๋ยวต้องดูอีกทีหรือไนโตอีกนะครับอีก2ถังนะครับเพิ่ม เข้ามาอีกนะครับก็จะเยอะอยู่นะครับ ในการจะไปทำงานนะครับ นี่แหละ ก็หลายๆคนอาจจะ ดูว่าบรรทุกขนาดไหนนะครับก็บรรทุกประมาณนี้นะครับ ในการไปซ่อมแอร์ลงแอร์รั่วอะไรก็เหมือนกันจะ ถ้าที่หน้างานสูงซ่อมแอร์ก็จะมีบันไดอีกตัวหนึ่งนะครับก็ด้านหลังอีก ก็ประมาณนี้ละการบรรทุกของช่างแมว นะครับก็เดินทางไกลอยู่นะครับ ก็น่าจะ40กิโลนะครับไปกลับก็80นะครับ ถ้าเดินไปอีกเจ้าหนึ่งก็ตีไว้ ไม่เกิน100โลนะครับ100กิโลเมตร ไปกลับก็ไปกลับ ก็ไม่น่าจะเกิน120โลนะครับ โดยประมาณนี้นะ ดูว่าโช้ค ที่ว่ากลับก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะตัดปัญหาเรื่องกระแทกจุดนี้นะครับ เพราะว่าบรรทุกของหนักนะครับ ไม่ใช่อะไร อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็มีกระแทกหน่อยๆนะครับ ก็เลยต้องกลับโช้ค ไม่งั้นต้องเสียตังค่า เปลี่ยนโช้คใหม่อีกนะครับ ก็เอาแบบนี้แล้วง่ายสุดแล้วนะครับ บรรทุกก็ประมาณนี้นะครับ รถไฟฟ้า โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ในการที่จะใช้รถไฟฟ้านะครับ ในการเป็นช่างแอร์ ช่างซ่อมตู้เย็นนะครับ สวัสดีครับ ครับ จากการขับใช้รถงานจริงครับที่บรรทุก เครื่องมือซ่อมตู้เย็นตู้แช่นะครับ ตอนนี้ก็วิ่ง จากเอกชัย 44 นะครับ วิ่งไปซื้อของก็มา 4 กิโลแล้วก็วิ่งมาอีกนะครับ ตัว4 หรือ 5 กิโลนี้ตัดออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงเขตดอนเมืองนะครับ ดอนเมืองซอยนาวงพัฒนา 15 นะครับ ตอนนี้ระยะทางก็ประมาณนี้นะครับ 52 กิโลนะครับ แบตเหลือ 51 นะครับ บวกอีก4 หรือ 5 กิโลนะครับ ก็ตีไว้วิ่ง จากเอกชัย 44 นะครับ วิ่งไปซื้อของ 4-5 กิโล ตีไว้56 57 กิโลนะครับที่วิ่งมา แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่นี่ 51% นะครับ เดี๋ยวขับไปบ้านลูกค้าอีกหน่อย นี่ก็ ใช้เกียร์หนึ่ง ขับมือเดียวหน้ามันหนักก็จะสั่นๆหน่อยนะ ลงเนินก็ลดๆนะ ลูกค้าตรงไหนตรงนี้ต้นไม้เนี่ย โอเค ถึงที่หมายแล้วครับ รถก็ค่อนข้างจะหนักนะครับ 52.2 นะครับ จอดรถกัน โอ้จะย้อนแสงหน่อยหนึ่ง โอเคครับนี่ก็ถึงที่หมายแล้วครับบรรทุกประมาณนี้ครับ ทั้งน้ำยากระเป๋าเครื่องมือแล้วก็เครื่องมือชุดเชื่อมต่างๆนะครับ ระยะทางก็ประมาณนี้แหละ เท่าที่เห็น โอเค แบตก็เหลือเท่านี้ 49% เมื่อกี้ลืมถ่ายรวมระยะทางที่ใช้รถไฟฟ้านะครับ บิดกุญแจแล้วก็เปิดนะครับ 741 กิโลแล้วนะครับตอนนี้ 741 กิโลนะเท่าที่เห็น